แรดวันนี้ เกือบ6 โลโลละ100ตัวนี้เกือบ600 บาทเนี่ย ในพาน ดู <laughs> เดี๋ยวดูหายห่างๆนี่ยิงนะปลาตัวนี้ยิงนะไม่ใช่ปลาเลี้ยงปลาแม่น้ำแท้ๆนี่ดูโอ้โห ยายพินประมูลแล้วเนี่ย ดูรอยดูรอยเดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อดูรอยแค่นี้แม่นไม่แม่นเนี่ย นี่แต่อันนี้ปืนเอามาส่งยายพิน ดูปืนก่อน แต่จะหาว่าไม่ใช่ของจริง นี่ ดูปืน จับดีๆปืนก็พังแล้วเสียเงินไม่มีเงินจ่าย 3,000 ซื้อไม่ได้นะปืนนั่นเนี่ย นี่จ้ะ นายพราน เจ้าของปืน ยายพินประมูลแล้วตัวเนี้ย เดี๋ยวจะทำก๋วยเตี๋ยวปลากินต้มยำปลาทำได้หลายเมนู เจ้าของ พานเติ้ลระเบิดเกล็ดจ้ะ ไปละ เอาปลามาส่งยายพิน โอ้ฟุกเลย
เป็นอย่างเงี้ยรถเก่าๆมันจะไปได้ไง
ไม่แพงนะราคาเนี้ยกิโลละ100อ่ะ
กิน
จ้ะ
ไอ้ดาวบอกมา
นี่ไง5 โล 5 โล 2โจ๊ะเลยไหม รีบมารีบเอามาให้รีบไปต่อ ปลาแม่น้ำแท้ๆยายพินสั่งไว้ว่าถ้าได้ปลาแรดตัวใหญ่ๆให้เอามาให้จ้ะ นี่ดูรอย ทำยากครับปลาไอ้ตัวเนี้ย เกล็ดมันแข็งเพราะนั้นยายพินทำโอ้โหมีดบาด เกล็ดมันแข็งมากแล้วเนื้อมันอร่อยมากจ้ะมันกินได้หมดเลยจ้ะทิ้งแต่เกล็ดจ้ะ ไส้มันยายพินยังผ่าเอาเลยเนี่ย
ต้องใส่ถุงมือ
ต้องใส่ถุงมือนี่แหละมันพลาด ฟุกเลยวันนี้ ได้กินของหรู
โอ้โหก๋วยเตี๋ยวกินเงียบหมด
ดูรอยหน่อยเดียวเอง โจ๊ะเลย จะไปทำใส่ตู้เย็นไว้วันนี้มีต้มฉับฉ่ายแล้วไว้กินพรุ่งนี้ เนี่ยยายพินกินได้หลายวันเลยนะเนี่ย5 กิโลนะ เดี๋ยวจะพาไปทำว่าจะได้เยอะขนาดไหน